สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เกม Home Sweet Home Survive นะครับ อ่า ได้อัพ patch มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เดือนหก นะครับผม ตัวละครใหม่ที่เข้ามาจะเป็นซีบิงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม เป็นตัวนี้นะ ขายอยู่ ใน ใช้ เขี้ยวหนุมานซื้อนะครับ ในราคาห้าร้อยสามสิบเขี้ยวหนุมานนะครับ ก็ถ้าเติมก็น่าจะเติมแค่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท น่ะเตรียมเติมชุดนี้ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทได้หกร้อย เขี้ยวหนุมานแล้วเราก็เอาไปซื้อ ตัวละครตัวละครนี้นะครับผม น่าน่าน่าเล่นน่าเล่นมากทุกคนผมจะบอกให้ตัวนี้ นะครับ มี perk ใหม่มาด้วย perk ของ Survivor จะมีอยู่สอง perk นะครับ น่าจะมีนี่หนึ่ง perk นะครับ สวดบทย่อนะครับ อัน perk นี้นะครับ อ่าจะทำให้เราชุบเพื่อนเร็วขึ้นนะครับ จากที่ชุบใช้เวลาพักหนึ่งถึงจะชุบเพื่อนได้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยใช้เวลา ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งหนึ่งของที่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 เราเคยชุบ เออครึ่งหนึ่งประมาณแป๊บเดียวปุ๊บก็เกิดเลยอะไรเงี้ย อันดีอยู่นะครับ ดีอยู่แต่ผมว่า ไว้ support เพื่อน เออ ประมาณนั้นนะครับ อีก perk หนึ่งจะเป็น แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูก่อนผมซื้อไปแล้วผม ปรมาจารย์ศาสตร์นะครับ อันนี้ลด cooldown ทักษะเรียกใช้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเรียกว่าเล่นยูริจะเหมือนว่าแบบเราจะใช้แฟลชกล้องแฟลชเนี่ยได้เร็วได้ได้บ่อยขึ้น นะ จาก cooldown นานๆก็เหลือจะเหลือ cooldown แค่แป๊บเดียว ติมเนี่ย ก็จะใช้มีดเล็กอะมีดหมอปลาได้บ่อยขึ้น มันจะลด cooldown skill ส่วน skill ส่วนตัวพวกนี้ ลด cooldown พวกนี้หมดเลยนะครับ มีจะมีสอง perk จะมี perk นี้นะครับปรมปรมาจารย์ศาสตร์กับ สวดบทย่อนะครับ ที่จะ เสริมเข้ามาในใน patch ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น perk นะของของของผู้รอดชีวิตส่วนไปดู perk ของผีครับ ผมไม่ค่อยเล่นผีผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ After Shock ขณะที่อยู่ในร่างล่องหน เป็นเวลาอย่างน้อย ห้า วินาทีจะได้รับสถานะโจมตีเพื่อปลดอาวุธ เมื่อโจมตีครั้งต่อไป สถานีสถานะนี้อยู่คง อยู่เป็น ระยะเวลา สิบ วินาที สถานะนี้อยู่คงอยู่ระยะเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผม ฆาตกรต่อเนื่องหลังจากประหารผู้รอดชีวิตสำเร็จจะทำให้การ reset ความสามารถทั้งหมด อันนี้น่าจะตีของตก อันนี้ตีของตกนะครับ อันนี้ตีของตก อันนี้ก็เวลาเราฆ่าหมดแล้วจะทุกอย่างใช้ skill ได้เลยอะไรพวกนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับ perk นี้ผมไม่ค่อยเล่นฆาตกร ก็ลองไปศึกษาดูสำหรับ perk ใหม่จะมีเข้ามาสี่ perk ของ survivor สอง perk แล้วของ ผีสอง perk นะครับผม ซีบิงนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใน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  patch นี้นะครับ จะมี ค่าพลังชีวิตอยู่ที่สองนะครับ พลังกายก็คือ stamina พลังชีวิตคือเลือดนะครับ พลังกายก็จะเป็น stamina และความชำนาญนี่จะน่าจะเป็น ปั่นอะไรประมาณนี้นะครับเป็นปั่นอะไรประมาณนี้ ก็ ความสามารถของเขาส่วน skill ส่วนตัวจะถือของ ได้สองชิ้นนะครับ จะถือของได้สองชิ้นคือจะมีแมวนะ จะมีแมวอยู่อยู่อยู่ด้านหลัง จะมีแมวอยู่ด้านหลัง เวลาเวลาเวลาเราเข้าไปเล่นใน map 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 หนึ่งอย่างเงี้ย จะมีแมวตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง จะถือของได้สองชิ้นก็คือถ้าเราเก็บมาแล้วหนึ่งชิ้นปุ๊บเรากดตัว R ของที่เราเพิ่งเก็บมาจะไปอยู่ได้ไปอยู่กับตัวแมว ด้านหลังเรานะครับ แล้วเราก็เก็บได้อีกชิ้นหนึ่งถ้าเราจะสมมติเราถือดาบกับ เก็บเก็บดาบมาก่อนเรากด R ปุ๊บแมวก็จะถือดาบ เราไปเก็บขวด stamina มา เราก็จะถือถือ stamina ใช่ไหมแต่ถ้าเรากด R ปุ๊บดาบก็จะมาอยู่กับมือเราแล้วขวด stamina ก็ไปอยู่กับแมว แล้วกด R เพื่อสับไปสับมาสับไปสับมา ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราแล้วก็จะมีด่านใหม่ด้วย จะเป็นด่านสุสานรถนะครับ มีด่านใหม่ด้วยยังไง เดี๋ยวผมกดกับมาร์ตี้แล้วก็เข้าไปรับชมในด่านใหม่กันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะอธิบายเรื่อง อ่า perk ด้วยที่เอาไปใช้แล้วก็ความสามารถของ คน ตัวใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้นะครับ ผมเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยแล้วกันนะครับ ไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่ไงด่านใหม่ด่านใหม่เสียงจะเป็นอย่างนี้
นี่ไง น่าจะไปด่านใหม่แล้วทุกคน ตอนนี้เราเอา perk เราเอา
ไม่ต้องดีใจหรอก
perk ใหม่มาด้วยนะ ชุบเร็ว อุ้ย เกิดมากับยางรถ
ถ้าถ้ากูตายก็หมายความว่ากูจะให้พี่เอกลองใช้ perk
ใช่เหรอ
ใช่ ประตูมีตรงไหนบ้างแล้ววะกูลืมแล้วนี่
ด่านแรกเลยครับ รักครั้งแรกครับที่เล่นด่านใหม่ไม่ใช่ด่านแรก
ว้าย
คือตัวอะไร
สาวเกาหลีอะดิ เฮ้ยมันไม่เห็นกูเฮ้ยโอ้โหมันพัง เอ้า มึงพังไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหไอเว สาวเกาหลีสาวเกาหลี
สาวเกาหลี
ทำไมรู้ว่าด่านใหม่เสียงแบบนี้เอ้า ก็เคยเจอมาแล้วไง เสียงมันอยู่ในป่า จังหยาด บอย
จังอย่า นี่อันนี้ อันนี้มันพังได้เปล่าวะ เราเกิดสับเลยนี่ทุกคนเรากำลังจะใส่หนึ่งวิธี
โอ้ย
อาโตฮาเวน
เกา เซ็งโว้ยเกาแขนอยู่
ไล่แทงใครอยู่ข้างล่าง
นาฬกะเล่นครับเล่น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 
ลุงยาม
อินเซนส์ นี่ไงที่ใส่
เดี๋ยวพี่สวดให้
ลุงยามตัวจุกเลยนะเว้ยทำไมเขาไปเอาลุงยามก่อนนะ เขาไหวป่ะวะ สู้ๆอะไรวะ ไอ้คำว่าสู้ๆนี่มันคืออะไรวะ มันมีขึ้นมาเองเหรอ เอาไอ้นี่
เพื่อนพิมพ์
กระติบข้าวเหนียว อันนี้มาจากชาวดอย เฮ้ยผีโหดวะ ด่านใหม่ครับด่านใหม่ ชาวเขาชาวดอย
ขอเฟส
กูชุบกูชุบพี่เอกกูชุบกูชุบ
เออมึงชุบเพื่อนก่อนดิมึงชุบใช่ป่ะกูนะกูจะได้ปั่นกูสวดนะ
ปั่นปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาลองใช้ perk ที่ชุบไว มากๆที่สุด นี่มียาด้วยนี่
เขาอยู่ใต้ขาเรา มาหาเราเขามาหาเรามีดูสเตย์มีดูสเตย์
วิญญาณเพื่อนจะเป็น วิญญาณเพื่อนจะเป็น วิญญาณเพื่อนจะเป็นสีฟ้าเว้ย ถ้าเรามี
เราดูดจุกเด็กลงมา
perk วิญญาณเพื่อนจะเป็นสีฟ้า
โอ้ดูดจุกเด็กลงมาตรงนี้ผีก็ไม่สามารถตามเราได้แล้ว
อยู่ภายในระยะเวลาอันสั้นอะ
น้องแมวก็สวดใช่ครับน้องแมวยกพนมมือ
ตรง ตรงตรงตรงนี้มีที่ใส่ อ๋อไอ้เหี้ย เจอกูเฉย
คำสามผมเก็บไว้ที่ตัวเลย
เฮ้ยมันจะซ้ำยามแล้วพี่
น้ำยำเหรอ
เลยเลย
แล้วเพื่อนไม่ไปสวดอีกอันนึงอ่ะ กูมาสวดกับกูทำไมวะหน้า
สัจจะ สัพเพทวาปิศาจยวะ อาละวะกาทะโยปิยะ ขัดขังตะละปัตตังทิสวา
เสร็จแล้วมั้งอันนั้นน่ะสวดตั้งแต่แรกแล้ว
สัพเพยักขาปะลายันติสักกัสสะ วชิราวุธังเวสสุวรรณสะคตาวุธัง
กูสวดกับมันตั้งแต่แรก
อลวกัสสะทุสาวุธัง
ไปพี่ยาม พี่ยามวิ่งไปดิพี่ยามลงไปดิพี่ยามไม่ลงอ่ะพี่ยามลงไปข้างล่าง
<laughs> กลัว กลัวอีกอันกลัวอีกเอาไอ้ตัดอันติมาเลย
เออสวย เอาพี่ยาม
วู้จุกเด็กโชว์ไปก่อน เฮ้ยกูมีน้ำเหนียวเยอะเลยว่ะ
อยู่นี่ไล่ติม ไม่หาพี่ยามดิไม่ช่วยหาพี่ยามช่วยดิ
ไปไป อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหาหากล้องก่อน หากล้องทองก่อนแสดงว่าสวดเสร็จแล้วดิข้างบนไม่รู้เสร็จยัง ผีอยู่ไหนอะ
ข้างล่างยังไม่เสร็จเลยข้างบนน่าจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปทำข้างล่างกูไปทำข้างล่าง เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆว่ะห้าสิบ
เอายามตายยา
แตก
ยามแตกแล้ว
อยู่ในเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเฮ้ยคนสดแตก
เฮ้ยวิ่งดิ อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู ไม่ได้อยู่กับกูแล้วกูสวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัวพี่โดดจุกเด็กแล้วน้อง
เฮ้ยอยู่บนหัวเหรอ
ทิ้งไปไหนไม่รู้นะ
บ้าจริง โอ้โหบัตรละร้อย
อุ้ยเฮียประคำสอง
แสบ แสบ เจ็บเลยแสบเลยเจ็บแสบเจ็บแสบ
เจ็บแสบขึ้นมาทั้งท
เจ็บแสบเจ็บแสบเจ็บแสีบเจ็บแสบ ว้าย
อกหักใช่ไหมแบบนี้
วู
สวดให้ข้างล่างสวดให้
้
เพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวะสัพพยขาปลายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธัง
ลูกเด็กโชว์ไปหนึ่งที เฮ้ยมันอยู่ข้างบน มันเฟดมันเฟดอยู่ข้างบน
ข้างล่างเสร็จข้างล่างเสร็จ
เฮ้ยอยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับ
โอ้ยติม
อยู่กับกูไปไหนแล้วไปที่สวด ไอ้ติม เฮ้ยกูลืมกดเอฟเลยวะกูนึกว่าเราเล่นกันอยู่ในที่คอนหมด
ครับเราต้องไปหากองทองเพิ่ม
หาไม่เจอดิ
ตอนนี้ผมกำลังงงกับกองทองอยู่ครับ อยู่ตรงไหนบ้างผมกำลังหา
พี่อยากไปหาเลยเครื่องนี้กูสวดแล้วเก้าเก้า
หาอยู่
เครื่องล่างเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าสองที่แล้ว
โอเคหากองทองก่อน
โอเค
เอายี่นั่นตายแล้วนี่เราเจอแล้วอันหนึ่ง
กูชุบได้ อุ้ยเชียไม่เอ้าติดติดอะไร ติดตาระริติดติดติด
กูไปอันนี้เพื่อนก่อน
มาดิมึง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  มาดิมึงว้าวตีสองโอ้โหแย่แล้ว ตีประตู
ผมชุบแป๊บเดียวครับ ก๊อฟกูอยู่ข้างบนนะมึงอย่ามากูอยู่ข้างบนนี้นะอย่าเพิ่งมา ชุบแป๊บเดียวครับเนี่ยครับ perk ใหม่ครับปื
ปรืดป๊รืดปรืดกูมุดรู
ด เป็นไงทุกคนนี่แหละ
มุดรูกูมุดรูกูมุดรู
perk ใหม่ perk ที่ดี
กูมุดรูโอ้โห แล้วตรงนี้ผีมายังไงวะน่าดูดิมุดมาปุ๊บ กูยาวมันมันอันตี
เฮ้ยอันติมาหากู
กูหากล่องทองก่อน
อยู่กูอยู่กูตรงนี้
ที่แถบ
โอ้โหบัตรลันทันอะไรวะน่ะ
เฮ้ยกล่องทองอยู่ไหนวะ มันอันตีมันวิ่งมา
เฟดเฟดไปไหนไม่รู้
นี่ก็มาบ่อยเกิน เดี๋ยวนี้ตรงนี้อยู่
กำลังเปิดกล่องทองอยู่
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วไม่รู้
ไวจริงครับไวจริงครับใน perk ใหม่หนึ่ง perk ละ ด่านใหม่
อยู่กับฉัน เออมันมันจะซ้ำไอติมแล้วพี่
ตัว ตัวซีบิงนี่เราสามารถ
หากล่องทองยังไม่เจอเลย
ซื้อด้วยเขี้ยวหนุมาน
เอ้า
เขี้ยวหนุมานห้าร้อยสามสิบเขี้ยวหนุมานครับเนี่ยกูกำลังเปิดอยู่
นี่ไงกูเจอกล่องทอง
กูได้ตะปูมาแล้วขาดทูบ
กูกูเปิด
อุ้ยตายเนี่ย
ตาย ทำไมมันต้องไล่คนอื่นก่อนวะสองคนนั้นอะ กูกูเจอทูบ
ใครทุบอะไรอ่ะ
อะไรพี่
เขาทุบอยู่ไหนมากู
อยู่อยู่กับกูเนี่ยกูโยนละ โอชิต มันบอกอะไรดูดพลังกาย
ต้องไปหาที่สวด
ดูดพลังกาย
พลังกายพลังใจ
ดูดพลังกายมันบอกอะไรดูดพลังกาย
ที่สวดอยู่ไหนวะ ที่สวดอยู่ไหนเนี่ยน้องๆ
นี่อยู่ตรงนี้ที่สวดอ่ะอยู่ตรงนี้ อืม
เฮ้ยเอากู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วพี่เอกเอานั้นไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
กูมาแล้วเฮ้ย
เขาบอกว่ามันมีพอเธอไกลและดูดพลังกายจุดเลย กูไม่มีทูบ พี่เอกเอาทูบมา
อันกูทูบกูทิ้งไปแล้วที่อยู่ข้างล่าง
ล่างไหนวะน่ะอ๋อเจอจุดนี้
โดนจุกเด็กเออ
จุกไปจุกไปเดี๋ยวพี่สวนให้
เฮ้ยอติมากู
จุกไปจุกไป
อยู่กู โอ้
จุกได้อยู่ไหม
ย
หนีไม่พ้นจริง
ต้องวิ่งขึ้นข้างบนอีก
ๆพี่เหลือไงน้องๆน้องๆ
โอ้ยโอ้โหโดนได้ไงน้อง
เอ้า พี่เอกจะตายหายังเนี่ย
ติดบอลโล่ไปแล้ว โดนกูได้ไงเอากูตีไปแล้วกูตายแล้วไม่มีที่เล่นน่ะไม่มีประตูไม่มี อะไรเลย
โอ้โหงั้นกูตรวจไม่ได้กูต้องหาของรอช่วยตัวเองก่อนละอย่างเงี้ย
อุ้ย เรียบร้อยกูนึกว่าจะเปิดตู้ โอ้
อันตีมาหากูแน่เวน
ย เราเอาไปช่วยพี่ยามกับพี่ติมหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทุกคน เราทำอะไรไม่ได้แล้วเป็ดเนี่ยเห็นในรอยที่อะไร
เฮ้ยมันเห็นกูวะ นี่ไงเฟด โอ้โหกูจะไปเอาไปไหนเนี่ย
<laughs> เล่นยากอยู่เหมือนกันนะด่านเนี้ยไอ้เหี้ย ผมไม่รู้จะไป ไปไหนอ่ะไอ้น่ะ
โอ้โหมีไม้เดียวอีก
ห
ทางโดดกูไปไม่ทันที่โดดเนี่ย
<laughs> เออมันไม่มี
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ว้าว
มาร์ตี้เซียนว่ะ เฮ้ยมาร์ตี้เซียนว่ะเฮ้ยโอ้มาร์ตี้โคตรเซียนเลยน้องๆมาร์ตี้เซียนด่านใหม่
เฮ้ยโอ
ผม้ว่า
แตกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ผมว่ามาร์ตี้เป็นคนคิดด่านใหม่ว่ะ ผมเอ้ยเป็นไงผมว่ามาร์ตี้เป็นคนออกแบบด่านใหม่ให้ผู้พัฒนาเกมอ่ะทุกคนโอ้โหเซียนจัดเลยด่านใหม่อ่ะ
โอ้ยกูโดดลงไม่ได้แล้วอ่ะ
เราอย่าไปให้มันฟันตายเราต้องโดดให้มันตายเราต้องโดดให้มันตาย
ออกรูไอ้เวนกูตายแล้ว
เราต้องหาที่
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะไปไหนได้ stamina หมด
ไอ้เหี้ย เว้ยด่านมันก็ไม่ใหญ่นะเว้ยแต่ด่านมันงงไอ้เหี้ยยังงงอยู่
มึงไม่ใส่ มึงไม่ใส่อันนี้กันกูละเชื่อเลย
กูใส่กูใส่ชุดหนึ่งแล้วกูก็สวดด้วย นี่แหละครับด่านใหม่กับ perk ใหม่ชุบชุบไวขึ้นนะ
เอาจุกเด็กมาเมื่อกี้กูโดดลงไปฮิวได้แล้วไอ้เวน
ครับ แล้วก็ตัวตัวใหม่ซีบิงนี่สามารถอะไรนะมาร์ตี้ถือของได้สองชิ้นแมวถือชิ้นหนึ่ง
คือของสลับกันสลับ
เราถือชิ้นหนึ่งสลับกันกด R สลับกันได้เวลาเราถือของสองชิ้นน่ะ แล้วก็ตัวละครนี้ เติมเงินประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับได้ เราต้องเอาเขี้ยวหนุมานไปซื้อห้าร้อยสามสิบ
ผีทิพย์ตลก
เขี้ยวหนุมาน
ชุดไม่ตลก